เหมือนคดีคุณทักษิณที่ศาลจำคุกนั่นแหละเถียงกันใหญ่ไม่เห็นชอบกันใหญ่ไม่เห็นด้วยกันใหญ่
ครับ
และเป็นยังไงถึงวันนี้เนี่ยลบล้างคำตัดสินได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ครับใช่ครับ
ชั้นใดก็ชั้นนั้น อันนี้ศาลก็วินิจฉัยประการแรกว่าผู้ร้องมีสิทธิ์ที่จะไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ นี่แค่นี้รับเรื่องได้ไหมยังไม่พอ
ครับ
ศาลจะต้องพิจารณาต่อไปว่า ข้อกล่าวหาที่กล่าวหานั้นอยู่ในอำนาจศาลรัฐธรรมนูญที่จะรับไว้หรือไม่
ครับ
ศาลก็ได้พิจารณาเห็นแล้วว่าคำร้องที่กล่าวหานั้นแหละกล่าวหาทำชั่วสามประการเนี่ยเป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ล้มล้างรัฐธรรมนูญครับ
ศาลจึงมีคำสั่งให้รับเรื่อง
ครับ
เมื่อรับเรื่องแล้วเนี่ยศาลก็มีอำนาจที่จะสั่งให้หยุดการกระทำที่เห็นว่า ทำชั่วอยู่นั่นแหละ
ครับ
นี่เป็นอำนาจของศาล แล้วไอ้หน้าไหนล่ะครับที่ไปเถียงเนี่ยคุณเอาความเห็นได้คุณแก้ผ้ากลางสนามหลวงได้แต่จะไปลบล้างคำสั่งศาลไม่ได้เพราะต่อให้เอาอะไรมาเนี่ยนะครับก็ไม่มีทางที่จะ ลบล้างผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้รับเรื่องและที่สั่งให้ชะลอไว้ไม่มีทางไปดูอัยการให้ดีนะครับผมเชื่อว่านับแต่วันนี้ไปเนี่ยอัยการจะถูกตรวจสอบ
ครับ
ว่าคุณเข้าไปเป็นรัฐวิสาหกิจได้ยังไง บางคนนะเขาให้เป็นได้แค่สองคนสองคนสองที่เท่านั้นเอง
ครับ
บางคนเป็นมันทุกที่เลย
ครับ
และผลประโยชน์ที่คุณได้รับนี่เป็นยังไงและคุณทำความฉิบหายรัฐวิสาหกิจยังไง คุณเสียทำให้บ้านเมืองเสียค่าโง่เท่าไหร่ ใครบางคนนี่นะครับตั้งแต่หนุ่มจนแก่เนี่ยทำหน้าที่ตรวจสัญญาให้บริษัทโทรคมนาคมเท่านั้นแหละรับเงินเดือนส่วนตัวด้วยคิดว่าใครไม่รู้เหรอเขารู้เช่นเห็นชาติอยู่ทั้งนั้นอยู่ที่เขาจะพูดหรือไม่พูด วันนี้ผมเชื่อว่าอัยการจะถูกตรวจสอบแล้ว
ครับ
และอัยการนี่แปลกนะครับ ศาลเนี่ยมีศาลฎีกาสูงสุดมีศาลอุทธรณ์เป็นศาลกลางมีศาลชั้นต้น
ครับ ครับ
อัยการนี่อยู่โผล่มานะครับเป็นอัยการสูงสุดเลยสำนักงานอัยการสูงสุด
พรวดเลยครับ ครับ ครับ
ถามว่าสำนักงานอัยการอุทธรณ์มีไหมไม่มีสำนักงานอัยการชั้นต้นไม่มี
ครับ
เนี่ยครับและเป็นองค์กรอิสระ
สูงสุดเลย ครับ
ความจริงอัยการทั้งหลายในโลกเนี่ยเขาเป็นองค์กรในสังกัดกระบวนการยุติธรรม
ครับ
ตำรวจเป็นต้นน้ำแห่งความยุติธรรมสอบสวนสืบสวนสอบสวนแล้วก็ให้อัยการฟ้องก็เป็นเครื่องมือของรัฐในการฟ้อง
ครับ
ต้องไปสังกัดกระทรวงยุติธรรมไม่ใช่มาเป็นอิสระแต่อิสระจริงไหมล่ะไปร่วมทำมาหากินอยู่จำนวนมากเนี่ยไปร่วมทำมาจำนวนหนึ่งไม่ได้มากอะ
ครับ ไม่จริง ครับ
ไปทำมาหากินอยู่กับนักการเมืองจนทำให้อัยการเขาเสื่อมเสียทั้งประเทศนะครับ
ครับ
อัยการทั้งประเทศเนี่ยไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรไปด้วยนะเพราะคราวนี้ผมเชื่อว่าจะถูกตรวจสอบ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนครับอย่าไปวอกแวกหวั่นไหวเลย ว่าการที่นักการเมืองการที่คนในรัฐบาลการที่มวลชนมาโต้แย้งคัดค้านศาลเนี่ย จะมีผลกระทบอะไรไม่มีผลลบล้างเลย
ครับ
ศาลมีแต่คำสั่งนั้นจะยิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นเหมือนยันของพระยูไลนะครับขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณลบไม่ออกหรอกครับ
ครับ นั้นการที่ร้อยตำรวจเอกดรเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าทุกอย่างต้องฟังอัยการ แล้วการเอากฎหมายพ่งกฎหมายแพ่งเข้ามาเกี่ยวเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง ตรงนี้ท่านจะให้ความรู้พี่น้องประชาชนยังไงครับ
ท่านรองนายกเฉลิมควรจะไปอ่านรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับว่าปัญหาวิจัยรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องฟังอัยการหรือฟังศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ที่ยุบพรรคไทยรักไทยและกี่พรรคมาแล้วเนี่ยนั่นอัยการหรือศาลรัฐธรรมนูญครับ
ศาลรัฐธรรมนูญครับ
ที่เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งใครต่อใครมากี่คนเนี่ยเป็นเพราะศาลรัฐธรรมนูญหรือของใคร
ครับของศาลรัฐธรรมนูญทั้งสิ้นเลย
ที่สส
ครับ
โกหกมดเท็จไม่แจ้งบัญชีทรัพย์สินจำนวนมากเนี่ยนะครับหลายคนที่ถูกเพิกถอนแล้วเนี่ยเพราะอำนาจของใคร
ครับ
แล้วต้องเป็นหน้าอัยการเหรอ
ครับ
ลูกพี่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมที่ต้องเล่ร่อนอยู่ในวันนี้เนี่ย นั่นเพราะอำนาจของใครเพราะอำนาจอัยการหรือเพราะอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นี่แสดงให้เห็นว่า อำนาจศาลรัฐธรรมนูญนั้นแหละสูงสุดเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจพิทักษ์รัฐธรรมนูญนั้น การพิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ยประชาชนก็มีสิทธิหน้าที่ในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญ
ครับ
องค์กรที่ทำหน้าที่ชี้ขาด ในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญคือศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่อัยการอัยการนี่มีบทบาทหน้าที่แต่เพียงเบ๊เป็นเบ๊
ครับ
คือมีหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วรีบส่งศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นหน้าที่อัยการมีแค่นี้ มีอะไรที่ไหนนักกฎหมายต้องพูดต้องอ้างกฎหมายได้มีกฎหมายสักมาตราหนึ่งไหมว่าเรื่องนี้ให้อัยการวินิจฉัยรัฐธรรมนูญได้และคำวินิจฉัยให้อัยการเป็นที่สุดไม่มี
ครับ ครับ
รัฐธรรมนูญเขียนแต่ว่าให้ศาลวินิจฉัยคำวินิจฉัยของศาลเป็นที่สุดและมาบอกให้ฟังอัยการนี่แหละครับมันบ้านเมืองมันเลยไขว้เขวสับสน
ทีนี้การที่บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเลอะเทอะไปใช้กฎหมายแพ่ง ในการเข้ามาพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านมองว่าในแนวทางตรงนี้เนี่ยคนที่เลอะเทอะนี่เป็นใครครับ
คือคนที่จะพูดว่าใช้กฎหมายอะไรเนี่ยควรจะเป็นนักกฎหมาย
ครับ
ถ้าคนที่นั้นไม่ใช่นักกฎหมายต่อให้ถือปริญญาเอกมานะครับ
ครับ
คนก็จะเข้าใจได้ว่าเป็นปริญญาที่ได้มาโดยจากการซื้อหาหรือโดยการจ้างวานให้คนอื่นทำ
ครับ
หรือโดยการหลอกต้มมา นักกฎหมายที่แท้จริงเนี่ยอย่างนายไพศาลนี่ไม่ต้องประกาศความเป็นปริญญาอะไรหรอก
ครับ
แต่ความเห็นนั้นเที่ยงตรงพอสมควรนะครับจึงสามารถมองและเข้าใจกฎหมายได้เข้าใจถูกผิดในทางกฎหมายได้ เพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ใช้กฎหมายแพ่งครับไม่มีการใช้กฎหมายแพ่งเลยใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญและหลักการวินิจฉัยของตุลาการโดยแท้เลย
ครับ ครับ
ไม่มีเรื่องไหนที่จะหยิบเอากฎหมายแพ่งมาใช้
งั้นการที่สั่งชะลอที่โดยอ้างอิงว่าเป็นแนวทางหนึ่งที่เป็นกฎหมายแพ่งให้เป็นการคุ้มครองชั่วคราวโดยใช้แนวทางกฎหมายแพ่ง
นี่แหละครับพูดโดยไม่เข้าใจไม่ใช่กฎหมายแพ่งเขาเรียกว่าประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง
เนี่ยครับ
คือศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจหน้าที่บัญญัติชัดเจนในรัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่วิธีการในการปฏิบัตินั้นเขามีข้อกำหนดว่าด้วยวิธีพิจารณาความในศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งคนละเรื่องกับกฎหมายแพ่งเลย
คนละเรื่องไม่ใช่กฎหมายแพ่ง
เป็นแนวทางปฏิบัติ
และในกฎหมายและในข้อกำหนดว่าด้วยวิธีพิจารณาความในศาลรัฐธรรมนูญนั้น
ครับ
ก็ได้บัญญัติไว้ชัดเจนว่า ข้อกำหนดใดกรณีใดก็ตามที่ไม่มีบัญญัติไว้ในข้อกำหนดอันนี้ ให้นำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้โดยอนุโลม
ครับ
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งที่ศาลหยิบมาใช้โดยอนุโลมนี่คืออะไรก็คือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งว่าด้วยการคุ้มครองชั่วคราว ซึ่งมีอำนาจอยู่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา253 254 266 267 ซึ่งผมใช้ไม่อยากถ้าคำมันจะยาวไปเอาตัวเลขแล้วกัน
ครับ ครับ ครับ
ก็เพื่อโม้เห็นว่านายไพศาลก็จำกฎหมายได้
ครับ
ไม่จำเป็นต้องท่องตัวเลขอันนี้ไม่สำคัญพี่น้องไม่ต้องไปจดไปจำศาลมีอำนาจคุ้มครองชั่วคราวได้นั้นในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง
ครับ ครับ
ถามว่าเอามาใช้ได้หรือเอามาใช้ได้เพราะรัฐธรรมนูญบัญญัติ ข้อกำหนดวิธีพิจารณาความในศาลรัฐธรรมนูญบัญญัติว่าให้เอามาใช้ถ้าไม่มี
ครับ
ซึ่งในข้อกำหนดของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวิธีพิจารณาเนี่ยไม่บัญญัติไว้ก็ต้องนำมาใช้นะครับซึ่งได้นำมาใช้คดีนี้เป็นคดีแรกเลยไม่ใช่นำมาใช้ตั้งเยอะแยะแล้วถามว่าศาลรัฐธรรมนูญศาลเดียวหรือที่มีวิธีพิจารณาบัญญัติแบบนี้ก็ต้องบอกไม่ใช่ ศาลปกครอง ก็มีวิธีพิจารณาคดีในศาลปกครอง
ครับ
ก็เขียนว่า วิธีพิจารณากรณีใดที่ไม่บัญญัติไว้ในวิธีพิจารณาความศาลในคดีปกครองในศาลปกครองนั้นให้นำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับโดยอนุโลมศาลปกครองก็ได้ปฏิบัติตามนี้ อ้าวในศาลภาษีมีไหมมีศาลอาญามีไหม แม้กระทั่งในคดีอาญา ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก็บัญญัติว่ากรณีใดที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาไม่บัญญัติไว้ก็ให้นำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับโดยอนุโลม
ครับ
ซึ่งวิธีการเรื่องการสืบพยานการนำอ้างอิงพยานและวิธีคุ้มครองชั่วคราวทั้งหลายเนี่ยล้วนแต่ใช้หลักในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนั้นคือประมวลกฎหมายหลักในกฎหมายประเภทที่เขาเรียกว่าวิธีสบัญญัติคือวิธีพิจารณาความของศาลทั้งหลาย
ครับ
ซึ่งศาลทั้งหลายเนี่ยมีอำนาจก็สามารถที่จะมีบทบัญญัติเฉพาะว่าด้วยวิธีพิจารณาความของศาลนั้นๆเป็นการเฉพาะได้ แต่ว่าในกรณีใดก็ตามที่กฎหมายวิธีพิจารณาความของศาลนั้นๆไม่ได้เขียนไว้เขาก็เขียนว่าให้นำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้โดยอนุโลม
ครับ
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมถ้าไม่รู้เรื่องนี้ผมก็คิดผมก็สงสัยว่าท่านจบกฎหมายจริงหรือเปล่า
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นประเด็นที่พี่น้องคงได้คำตอบแล้วนะครับว่าความเกี่ยวเนื่องของวิธีพิจารณาความแพ่งกับกฎหมายแพ่งนั้นเป็นคนละเรื่องกันในวิธีการปฏิบัติและสิ่งที่มีการพูดถึงศาลรัฐธรรมนูญสั่งหรือมีความเห็นให้ชะลอการลงมติวาระ3นั้นก็เป็นการดำเนินการตามกฎหมายที่มีการระบุเอาไว้เพราะฉะนั้นสิ่งที่อัยการไม่ส่งเรื่องและไปวินิจฉัยข้อกฎหมาย และไม่ยอมส่งเรื่องของศาล ช่วงหน้าเราจะคุยกันต่อว่าแล้วศาลมีความเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรจะกระทบต่อกระบวนพิจารณาของศาลหรือไม่นะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ รายการหักศอกนอกทำเนียบสาระการเมืองเชิงบริหารกับผู้ทรงคุณวุฒิ3ท่านนะครับกับประเด็นที่มีการพูดถึงความเดือดร้อนของประชาชนแต่รัฐบาลไม่สนใจแต่มาใช้เรื่องการล้างผิดให้พี่ชายโดยการที่จะพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็พรบปรองดองจนถึงจุดที่อัยการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว วินิจฉัยแล้วกลับไปวินิจฉัยข้อกฎหมายแล้วไม่ส่งศาล ซึ่งท่านได้ฟังแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วอัยการไม่สามารถทำในสิ่งเหล่านี้ได้และการที่รองนายกให้ข้อมูลและพี่น้องสับสนเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายแพ่งในความเป็นจริงนั้นมีการระบุเอาไว้ว่ารัฐศาสตร์สามารถใช้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งในการมาดำเนินการในสิ่งเหล่านี้ได้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อจากนั้นก็คือเมื่ออัยการไม่ส่งเรื่องให้ศาล ศาลจะทำยังไงต่อไปครับ
วันนี้เนี่ยการที่ไม่ส่งเรื่องเนี่ยบางคนบางคณะหวังว่าจะเป็นการเตะตัดขาศาลให้ล้มลง
ครับ
แต่เป็นการเตะเอาเสาคอนกรีตครับ
ครับ
เสาล้มไหม
ไม่ล้มครับ
ไม่ล้มไอ้คนเจ็บขาหักเนี่ยคือไอ้คนเตะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบอกเตือนนะครับพวกคิดที่ไปเตะเสาคอนกรีตหวังจะเตะตัดขาศาลรัฐธรรมนูญนั่นน่ะไม่มีทางหรอกขาหักหมดแหละ
ครับ
แล้วคอยดูไปนะครับผมไม่ได้ขู่นะผมยังเห็นด้วยกับคำท้าของอาจารย์ชัยวัฒน์ว่าถ้าแน่จริงพวกคุณลงมติโหวตวาระสามไปเลย
ครับ ครับ
นายชัยวัฒน์บอกถ้าไม่โหวต
ไอ้ลูกหมาเลยครับ
ไอ้ลูกหมาวันนี้กล้องกระหึ่มประชาชนสังเกตกันอยู่นะครับ
ครับ ครับ
วันนี้คนมีอำนาจบางคนเนี่ยชักไม่กล้าโหวต
ครับ ครับ
มีการไปเรียกไอ้คนที่เสนอความเห็นว่า คำสั่งศาลไม่ผูกพันสภานี่นะครับไปเรียกมีการเรียกมาถามว่าเฮ้ย
ครับ
พวกมึงออกความเห็นตามที่มึงเห็นกันจริงๆตามกฎหมายหรือว่าเพราะอะไรวะ ถามกันด้วยใจลูกผู้ชายนี่แหละ
ตัวต่อตัว ครับ
ก็มันก็ลูกผู้ชายเหมือนกันแหละมันก็บอกว่า
ครับ
นายเปล่าหรอกมีคนมาสั่งให้ผมทำอย่างนี้
อืม
ผมก็ต้องทำอ้าวแล้วความเห็นของมึงว่าไง มันก็ผิดอะสิถ้าไม่ฝืนคำสั่งศาลก็ติดคุกอะสินี่บอกอ้าวกูก็ติดคุกก่อนเพื่อนนะเด้
ครับ
จึงมีการพูดลั่นสภาว่า
ครับ
ไม่ให้บรรจุวาระตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
นั่นหมายความว่าเริ่มจะตื่นตัวแล้ว เพราะฉะนั้นการที่ตัดเตะตัดขาศาลนูญซึ่งผมกราบเรียนว่าไม่มีทางสำเร็จหรอกครับ
ครับ
ถึงอัยการไม่ส่งก็มีปัญหาคาใจพี่น้องประชาชนว่าศาลรัฐธรรมนูญจะทำอย่างไรต่อไป ผมอยากกราบเรียนอย่างนี้ ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนในกฎหมายหมดแหละไอ้คนเตะตัดขามันขาหักแล้วนี่นะครับก็ไม่ได้หมายความคนอื่นจะเดินไม่ได้นะ
ครับ
ไอ้ขาหักมึงก็นั่งไปรักษาโรงพยาบาลไปไปเข้าเฝือกอะไรก็เข้าไปตามเรื่องไปจะไปติดคุกติดตารางก็เชิญ แต่มันหยุดศาลไม่ได้
ครับ
เพราะ เรื่องนี้อย่างที่ผมเรียนนะครับมีกระบวนการอยู่หนึ่งขั้นรับเรื่องของศาลขั้นไต่สวนของศาลแล้วก็ขั้นวินิจฉัยของศาล
ครับ
เมื่อศาลได้ดำเนินการในขั้นที่หนึ่งคือพิจารณาวินิจฉัยให้รับเรื่องไว้เพราะเหตุว่าผู้ร้องมีสิทธิ์ที่จะร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้
ครับ
และศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจเป็นคดีเกี่ยวข้องที่อยู่ในอำนาจศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยให้รับเรื่องแล้วเนี่ย เมื่อศาลมีคำสั่งรับเรื่องศาลก็ดำเนินการต่อไปในกระบวนที่สอง ก็คือหนึ่งสั่งให้ผู้ถูกร้อง
ครับ
ทุกรายตั้งแต่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยพรรคชาติไทยพัฒนาคุณบรรหารฟังไว้
ครับ
แล้วก็พรรคร่วมอื่นๆและก็มวลชน5คณะ
ครับ
ศาลสั่งว่าท่านเป็นผู้ถูกร้องกล่าวหาอย่างนี้ท่านมีข้อชี้แจงแก้ตัวประการใดให้ยื่นคำชี้แจงต่อศาลภายใน15วัน
ภายวันที่5หรือวันที่6 ครับ
ซึ่งถ้าคดีทั่วไปเนี่ยเขาเรียกไม่ใช่ให้ยื่นภายใน15วัน
ครับ ครับ
ซึ่งจะครบในที่หน้านี่แหละครับ
และ ครับ
ในปลายที่หน้าเนี่ย ซึ่งถ้ากฎหมายทั่วไปกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญาเนี่ยเขาเรียกว่ายื่นคำให้การคือให้จำเลยผู้ถูกฟ้องเนี่ยยื่นคำให้การ
ครับ ครับ
แต่ในกฎในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเรียกให้ยื่นคำชี้แจง
ครับ
เวลายื่นคำฟ้องเนี่ยเขาเรียกว่าให้ยื่นคำร้องขอ เวลายื่นคำให้การนี่เขาบอกว่า
คำชี้แจงครับครับ
ให้ยื่นคำชี้แจง ซึ่งคำร้องขอหรือคำชี้แจงก็คือคำฟ้องคำให้การที่พวกเราเข้าใจกันโดยทั่วไปนั่นแหละ
ครับ
เมื่อศาลท่านสั่งรับเรื่องไว้พิจารณาแล้วท่านก็ดำเนินกระบวนการขั้นตอนต่อไป2ก้าว ก้าวที่หนึ่งก็คือสั่งจำเลยทั้งหลายก็คือผู้ถูกร้องนั่นนะทุกรายเนี่ย5คณะเนี่ย ท่านถูกเขากล่าวหาแล้ว ศาลและกฎหมายเปิดโอกาสให้ท่านชี้แจงหรือให้การต่อสู้คดี
ครับ
ท่านมีข้อต่อสู้คดีประการใดก็ต่อสู้กันมา
ครับ
นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการใช้อำนาจตุลาการนี่คือสิ่งที่เรียกว่ากระบวนการยุติธรรมนี่คือสิ่งที่เรียกว่าการประสาทความยุติธรรมซึ่งกฎหมายบัญญัติไว้ชัดเจนศาลไม่นั่งพิจารณาเอาคนเดียวข้างเดียวหรือมาพูดเพ้อเจ้อเอาคนเดียวเมื่อไหร่เล่าไอ้พวกที่มาผายลมเนี่ยพูดคนเดียวทั้งนั้นแหละ
ครับ ครับ
ไม่ได้นี่ศาลท่านให้โอกาสว่าตามกฎหมาย ท่านถูกฟ้องแล้วถูกเขากล่าวหาแล้ว มีข้อชี้แจงมีข้อต่อสู้มีข้อคัดค้านประการใดส่งเข้ามาภายใน15วัน
ครับ
ซึ่งจะครบกำหนดในปลายสัปดาห์นี้นะครับ นี่ก้าวที่หนึ่งที่ศาลท่านดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ครับ
และศาลก็ได้ดำเนินการในก้าวที่สอง นัดไต่สวน คือเมื่อมีการยื่นหรือไม่ยื่นเมื่อมีการยื่นหรือไม่ยื่นก็ตามเมื่อครบกำหนดแล้วเนี่ยศาลก็นัดไต่สวนในวันที่ 5-6 กรกฎาคมก็คือไต่สวนข้อเท็จจริง
ครับ
ก็คือสืบพิจารณาสืบพยานนั่นเองแหละคดีทั่วไปก็เรียกว่าพิจารณาสืบพยานหลักฐาน ว่ามีการกระทำความผิดจริงตามที่ข้อกล่าวหานี้หรือไม่เพราะฉะนั้นถึงอัยการสภาจะลงมติไปอย่างไรหรือไม่ลงมติก็ไม่มีอำนาจที่จะไปหยุด